ขอกราบสวัสดีนะครับผมกระผมเซียนโป้นะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสพามาเก็บยอดสะเดานี่นะครับผม ก็ยังกำลังกินอยู่นะครับผม ออกที่หลังเขานะครับผมวันนี้ ต้นสูงมากเลยนะครับผมที่ทุ่งนา วันนี้น้ำแห้งกันเลยมาดูครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมสูบน้ำตั้งเครื่องสูบน้ำใส่ข้าวนะครับผม พอดีก็เลย แวะมาเก็บผักสะเดานะครับผม แต่ไม่ได้ขึ้นนะครับผมต้นนี้มันสูงมากครับผม นี่นะครับผมยังพอได้กินอยู่นะครับผม สะเดากำลังแตกยอดครับผม ยอดอ่อนๆเลยนะนี่นะครับผม พอได้กินอยู่ กับผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ พอดีมาดูปลาด้วยนะครับผมก็พอน่าจะพอมีตัวอยู่สระลูกนี้นะครับผม สระลูกนี้ครับผม ก็น่าจะพอมีตัวอยู่นะครับผมอีลูกนี้ ลูกที่ถ่ายทำคลิปที่แล้วก็ได้อยู่นะครับผม แต่ได้ไม่เยอะนะครับผม ก็จะพามาเลาะ ดูนะครับผม ดูปลามั่งเก็บดอกสะเดามั่งนะครับผม นี่นะครับผมทุ่งนานะครับผม แนวหาอยู่หากินนะครับผม นี่นะครับอีลูกนี้ก็ได้ปลาไม่เท่าไหร่นะครับผม พอดีขี้โคลนมันลึกนะครับผมเอาไม่ค่อยจะได้นะครับผม ก็ยังปลาเหลือเยอะนะครับผม แต่ไม่มีโอกาสมาเล่นสักทีนะครับผม นี่นะครับผม สระติดๆกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม คลิปที่แล้วมาชมลูกข้างๆนะครับผม ลูกข้างๆ ก็พอได้อยู่นะครับผมปีนี้ ไม่มีอะไรทำนะครับผม หลังจากพักเที่ยงแล้วผม ทำงานพักเที่ยงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับผม ช่วงนี้ทำงานนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆโดยกับผมเซียนโป้นะครับผม นี่นะครับผม ลูกที่ถ่ายทำคลิปที่แล้วนะครับผม ก็ยังน่าจะยังพอมีตัวอยู่นะครับผมโคนมันลึกครับผมลูกนี้เอาไม่ได้ โคนแค่เอวเนี่ยนะครับผม ปลาก็ยังขึ้นอยู่ ส่วนลูกติดกันนี่ก็ได้ไปหน่อยเดียวนะครับผม นี่นะครับผมลูกนี้ลูกติดกันได้ไปหน่อยเดียวนะครับผม ประมาณ 7-8 ลูกนะครับผมสระติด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 กันเนี่ยครับผม ถ้ามีโอกาสก็จะมาหว่านแหนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็จะมาหว่านแหลูกนี้นะครับผม กระป๋ายังเหลือเยอะอยู่นะครับผม มาชมบรรยากาศรอบๆสระกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม ผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมฝากรับชมผลงานอันน้อยนิดด้วยนะครับผม อันน้อยนิดจริงๆนะครับผมช่องน้อยช่องนิดของกับผมเซียนโป้เอง สวัสดีนะครับผมแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ